ผ่านไปสิบวันเรามาลุ้นกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับการชำแมงลัก โห รากออกตึมเลยจ้าทุกคน ผ่านไปสิบมื้อจ้าพี่น้องหลังจากที่เราชำต้นแมงลักกิ่งของแมงลัก หรือว่าผักอีตู่รากเต็มเลยจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้มาพ้อกับอีหล่าอีกแล้วสองภาษาเช่นเดิมนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาเพาะต้นแมงลักบ่งอก เพาะต้นแมงลักบ่เกิด หรือว่าชำด้วยน้ำแล้วก็ยังบ่งอกอีก มื้อนี้ทางสวนมีวิธีการง่ายๆมาแนะนำนะคะ โดยการปักชำกิ่งของแมงลักลงในดินเลยจ้าพี่น้อง วิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็วที่สุดจ้าพี่น้อง โดยการตัดเอากิ่งใบแมงลัก หรือว่าต้นแมงลัก กิ่งที่บ่แก่จนเกินไปแล้วก็บ่อ่อนเกินไป ตัดเอาตามจำนวนที่เราต้องการไปปักชำได้เลยจ้า มื้อนี้ล่ะใช้หลายนะคะ เพราะว่ากินบ่ทันเราก็เลยจะชำไว้ นำไปเสียบในใต้ต้นหรือว่าถุงดำที่เราต้องการนะคะ อันนี้จะตัดใบออกเล็กน้อยนะคะ เพื่อป้องกันการเหี่ยว จะนำรองด้วยไม้นะคะ เพื่อบ่ให้ลำต้นหรือว่ากิ่งของกิ่งแมงลักหักหรือว่าช้ำนะคะ เพื่อเพิ่นที่จะออกรากได้ง่าย นี่เสียบลงเลยก็ได้จ้ะ ตัดใบเพื่อการคายน้ำนะคะ ลดการคายน้ำ แบบนี้เราก็เสียบไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เอาไปไว้ในที่ร่มนะคะ หรือว่าแดดรำไร หรือว่าจะใส่ใต้ต้นแม่เพิ่นก็ได้ค่ะ สังเกตเบิ่งว่าในถุงปลูกสีขาวจะมีกิ่งแมงลักเสียบอยู่นะคะ อันนั้นเกิดจากการที่เสียบไปรอบก่อนนะคะ คือถ้ากินบ่ทันปล่อยไว้ก็จะออกดอก ก็เลยทำการตัดแล้วเอามาชำไว้นะคะ เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ที่รวดเร็ว แล้วก็เฮ็ดให้ต้นของเพิ่นแตกกิ่งก้านสาขาหรือว่ายอดออกอีกได้หลายต้นนะคะ วิธีการปักชำแบบนี้เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดจ้ะพี่น้อง ผ่านไปแค่สิบมื้อต้นของเขาก็จะติดแล้วก็สามารถเติบโตเป็นต้นแม่อีกได้ค่ะ ขยายง่ายๆแบบนี้โดยที่บ่ต้องใช้เมล็ด โดยที่บ่ต้องรอให้เมล็ดแห้งนะคะ อยู่สวนจะเอาใส่เป็นถุงดำแล้วก็เอาไปไว้ในร่มเด้อจ้ะ ลองเอาไปไว้ในร่มลองเบิ่ง อันนี้คือใส่ถุงหนึ่งประมาณห้าหกกิ่งนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดถุงไปในตัว พอเวลาเขาใหญ่แล้วค่อยแยกออกก็ได้จ้ะ หรือว่าบ่แยกก็เอาไว้แบบนี้เลย แค่เปลี่ยนถุงให้ถุงใหญ่ขึ้น ให้ต้นเขาได้กินอาหารเต็มที่ เพียงวิธีการง่ายๆนี้พี่น้องก็สิได้ต้นแมงลักไว้ท่ากินไว้ท่าใช้ในครัวเรือน โดยบ่ต้องเสียเงินไปซื้อจักบาทเลยจ้า อย่าลืมเอาเทคนิคแล้วก็วิธีการง่ายๆแบบนี้ไปใช้เด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า ถ้าผู้ใดชื่นชอบคลิปเกี่ยวกับการปลูกผักเกี่ยวกับการเกษตร กดติดตามไว้ได้เลยจ้า